สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์จะ มาอธิบายนะคะเกี่ยวกับแบบของการเข้าถึงข้อมูลแบบ Stack นะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะจากทฤษฎีที่ของสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านมาเนาะเราทำการ เข้าถึงข้อมูลแบบ Stack โดยการ วาดภาพแล้วก็กระบวนการ วีคนี้นะคะเราก็จะทำการเข้าถึงข้อมูลแบบ Stack โดยการ เขียน coding นะคะ push ข้อมูลเข้าไปอย่างไร แล้วก็ pop ข้อมูลออกอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะคือนักศึกษาจะต้องประกาศตัวแปรนะ อันนี้อาจารย์ตั้งชื่อตัวแปรว่า stack นะคะ เท่ากับ เราจะต้องสร้างที่เก็บข้อมูลหรือว่าเก็บสมาชิกให้กับ stack ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ เป็นค่าว่างเนาะยังไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นนะคะทำการเพิ่ม stack ค่ะ โดยใช้คำสั่งนะคะ เพิ่ม stack เข้าไป สิ่งที่เราจะเพิ่มก็คือred สีแดงนะคะ แล้วก็เพิ่มไปสัก 3 ข้อมูลเนาะ การเพิ่มภาษาอังกฤษก็คือ put ถูกไหมอันนี้เป็นคำสั่งนะคะ put ข้อมูลเข้าไป ซึ่งข้อมูลสูตรของ stack ว่าไง เข้าก่อนออกทีหลังถูกต้องไหมคะ เพิ่มไป 3 สมาชิกนะคะ สามสี หลังจากเพิ่มข้อมูลเสร็จเราทำการปริ้นสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไป โอเค แล้วก็ทำการ print ใช้คำสั่ง print stack เช็คว่า สิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปเนี่ย นะคะ มันเข้าไปอยู่ใน stack จริงๆหรือเปล่า โอเค เช็คได้ว่าสีแดง สีฟ้า สีเขียวได้ทำการเพิ่มและหลังจากนั้นเราทำการนำข้อมูลออกจาก stack ค่ะ นำข้อมูลออกจาก stack นะคะ เราก็จะทำการ print เป็นการแสดงบอกว่าเราจะทำการ pop ข้อมูลที่อยู่ใน stack ออกทั้งหมดเลยนะคะ โดยการใช้คำสั่ง print นะคะ แล้วก็ตามด้วย stack นะคะ แล้วก็ pop ออกมาหมดเลยค่ะ สิ่งที่อยู่ข้างใน pop ออกมาหมดเลย stack นะคะ ให้เหลือแค่ค่าว่างนะคะ โอเค แล้วก็ทำการแสดง output นะคะ หรือเช็คสมาชิกที่อยู่ใน stack ว่ามี stack ตัวไหน คงค้างอยู่หรือเปล่า ก็ทำการ print stack ออกมาค่ะ Run โอเค สังเกตดูว่าข้างบนจะเป็นการเพิ่ม stack เข้าไปใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้จะเป็นการป๊อปข้อมูลออก สังเกตดูว่าสีแดงจะเข้าไปก่อน แต่สุดท้ายแล้วสีแดงออกทีหลังนะคะ Status เขาก็จะชี้ pointer จะชี้ไปที่ตัว top แล้วก็ทำการป๊อปข้อมูลออกทีละหนึ่งนะคะ จนเช็คอีกทีหนึ่งว่า stack มีค่าว่างหรือยังค่ะ หวังว่านักศึกษาจะสามารถเขียนโค้ดหรือเข้าใจโครงสร้างในการเข้าถึงข้อมูลแบบ Stack นะคะ